เราเกิดมาทำไมอยู่ไปเพื่ออะไรนะ เราเกิดมาก็เนื่องด้วยวิบากกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญเรื่องบาปเนาะ ที่ว่าเราต้องเกิดมา เป็นเพราะว่าอวิชชาคือความไม่รู้ เพราะว่าเรามีความมีอวิชชาเพราะว่าความไม่รู้เราถึงได้เกิดมา เหตุมาจากความไม่รู้ก่อให้เกิดบุญก่อให้เกิดบาปนะ มันถึงได้เกิดขึ้นมาได้นะ ความสงสัย ก่อให้เกิด <coughs> ความยึดมั่นนะ มันถึงได้มีบาปถึงได้มีบุญนะ แล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรนะ ทุกคนเกิดมา เพื่อพัฒนานะเพื่อพัฒนากรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วนะ ผู้มีปัญญา จะพัฒนากรรมดีเป็นไปเพื่อออกจากกรรมดีนะ ผู้ที่ไม่มีปัญญา ก็เกิดมาก็มีแต่พัฒนากรรมชั่วด้อยปัญญา ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ทำไปเพื่อความเดือดร้อนของบุคคลอื่น <coughs> ทำไปเพื่อความเดือดร้อนของตัวเอง ผู้ที่มีปัญญาจะทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อบุคคลอื่น ประโยชน์ต่อตนเอง เป็นไปเพื่อออกจาก วัฏสงสารนะ มนุษย์เกิดมาเพื่อพัฒนากรรมเพื่อพัฒนาจิตพัฒนาใจของตัวเอง ถ้าไม่พัฒนาจิตไม่พัฒนาใจแล้วนะ เป็นเรื่องยากนะที่จะออกจากวัฏสงสารนี้ได้นะ เพราะวัฏสงสารนี้มันเป็นวงกลม อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยา วิญญาณนะ อวิชชาก่อให้เกิด <coughs> ความคิดปรุงแต่งคือสังขารนะ อวิชชาจริงๆคือความสงสัยนะ อวิชชาจริงๆความสงสัยคือความไม่รู้ไม่รู้มันถึงสงสัย ก่อให้เกิด ความสงสัยสงสัยก่อให้เกิดวิญญาณวิญญาณคือตัวผู้รู้นะ วิญญาณแล้วก็ต่อมี อะไรสักอย่างก็จำไม่ได้ ก็น่าจะเป็นอุปาทานนะ อุปาทาน หลายๆอย่างมันวนกันไปอยู่งั้นก็จะวนกลับมาอยู่ที่เดิมนะจะวนอยู่งั้น ผู้ที่มีปัญญา ถ่องแท้เข้าใจแล้ว เส้นทางนี้ควรที่จะทำยังไง เส้นทางนี้พระพุทธเจ้าท่านชี้ว่า ทั้งสมถะแล้วและก็วิปัสสนาควรทำควบคู่กันไป สองอย่างนี้ต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญานะ สองอย่างนี้ต้องประกอบไปด้วยพวกนี้ทางของมันเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านชี้ไปอย่างนั้น ผู้ที่ต้องการจะออกจากทุกข์ ต้องมีศีลสมาธิปัญญาแนวทางการปฏิบัติ ทั้งสมถะและก็วิปัสสนา รู้อยู่อย่างนี้แล้ว ก็ใช่ว่าจะออกจากทุกข์ได้ง่ายๆนะ แต่อย่างน้อยเราก็เป็นผู้ที่ขวนขวาย เพื่อที่จะออกจากทุกข์นั้น ดีกว่าผู้ที่ไม่ทำเอาเลยนะก็ยังดีกว่าผู้ที่ไม่ทำเอาเลยนะ ถึงเราจะไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ เราเกิดชาติหน้าต่อ ต่อมาอีกเราก็จะทำความเพียรอีกเราก็จะตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะบรรลุธรรมหรือก็ไม่บรรลุธรรมก็แล้วแต่เราจะทำไปเรื่อยๆนะทำจนตาย เราจะเสียสละตัวเอง เพื่อประโยชน์สิ่งนี้เพื่อความออกจากทุกข์นะ ปรารถนาได้นะแต่อย่ามีความอยากเข้าไปแทรกนะ ก็ปรารถนาได้ปรารถนาเพื่อที่จะพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าอยากนะมันไม่ได้นะ ทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีมีจุดมุ่งหมายนะเราต้องมีจุดมุ่งหมายของเรา ว่าที่เราจะต้องทำนี่คือเราทำไปเพื่ออะไรนะ เราจะต้องทำยังไงเพื่อจะไปถึงตรงนั้นนะ มันต้องอาศัยความภาคความเพียรความอดทนอดกลั้นนะ